สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอล์ all in นะคะ อัปเดตข่าวสารในโลกปีศาจแดงประจำวันกับกระแสต่างประเทศกันนะคะ ฟุตบอลยูโรป้าลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ เตะพร้อมกันหมดเลย เพราะว่าจะได้รู้ว่ามีทีมไหนที่ผ่านเข้าไปรอบ 16 ทีม ทีมไหนที่ต้องไปเพลย์ออฟกันบ้างนะคะ ส่วน manchester united ค่ะเดินทางไปบูคาเรสต์แล้วก็ไปเยือน FCSB นะคะ แต่เดิมเนี่ยทีมนี้ก็จะใช้ชื่อว่า สเตอัวบูคาเรสต์แต่มันมีเรื่องเหมือนเกี่ยวกับแบบกองทัพการฟ้องร้องอะไรกันสักอย่างเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนมาใช้ชื่อเป็น FCSB นั่นเองนะคะ ผลปรากฏว่าเกมนี้แมนยูก็บุกไปชนะ 2-0 โดยที่ครึ่งแรกไม่ได้มีประตูเกิดขึ้น ครึ่งหลังเนี่ยเป็น diogo dalot นะคะที่ยิงแบบคมเข้าไปเลย แล้วก็เป็น kobbie mainoo นะคะที่แอสซิสต์ประตูนี้ให้ อีกหนึ่งประตูก็ได้มาจาก kobbie mainoo เองนะคะที่ยิงในนาที 68 ก็ทำให้จบเกมแมนยูเก็บชัยชนะได้ แล้วก็จบที่ 3 ในรอบ league phase นะคะ ตอนนี้แมนยูถือว่าเป็นทีมเดียวเลยที่ไม่แพ้ใครในฟุตบอลยุโรปนะ ไม่ธรรมดานะว่าไปนะสำหรับถ้วยนี้นะคะ ส่วนอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นลาซิโอกับแอตเลติกบิลเบานะคะ มีแต้มเท่ากันที่ 19 แต้มค่ะ ส่วนอันดับ 4 จะเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งเมื่อวานก็เก็บชัยชนะมาได้เช่นเดียวกันนะคะ สเปอร์อยู่ที่ 4 มี 17 คะแนน อันดับ 5 เป็นแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ มี 16 แต้ม อันดับ 6 อันดับ 7 โอลิมปิกลียง แล้วก็โอลิมเปียกอสนะคะ มี 15 แต้มเท่ากัน แล้วเรนเจอร์ค่ะ อยู่อันดับ 8 นะคะ มี 14 แต้ม เหล่านี้ 8 ทีมนี้ก็คือเข้าไปรอบ 16 ทีมแบบอัตโนมัติไม่ต้องไปเพลย์ออฟนะคะ จริงๆทางเรนเจอร์เนี่ย กับพวกโบโดกลิม อันเดอร์เลสเตโอโบคาเรส อะไรอย่างเงี้ย 14 แต้มเท่ากันหมดเลย แต่ว่าประตูได้เสียของทางเรนเจอร์เนี่ยบวก 6 นะคะ ก็พอดีพอดีกับอันดับ 8 ก็เลยได้เข้าไปไม่ต้องเพลย์ออฟ ซึ่งจบเกมนี้นะคะ นักเตะที่ทำผลงานได้โดดเด่นนะคะ kobbie mainoo เองเนี่ยได้เล่นในตำแหน่งเบอร์ 10 ก็ทำให้มีอิสระในการเล่นและเขาก็ดูมีความสุขมากๆกับเกมนี้ มีสถิติเกิดขึ้นสำหรับ kobbie mainoo นะคะ เจ้าตัวเนี่ยกลายเป็นมิดฟิลด์ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ manchester united นะคะ อายุ 19 ปีกับอีก 286 วันที่ทั้งยิงแล้วก็ทั้งแอสซิสต์ในเกมเดียวสำหรับการแข่งขันฟุตบอลยุโรป Amorim ก็พูดถึงลูกทีมอย่าง kobbie mainoo นะคะ บอกว่าได้เล่นในตำแหน่งที่แตกต่างออกไป ดูมีอิสระมากขึ้น แล้วก็อยู่ใกล้กรอบเขตโทษมากขึ้น ซึ่งเมนูก็สามารถเปลี่ยนเกมตรงนั้นได้ แล้วเขาก็สนุกกับเกมมากขึ้น ดีใจจริงๆที่ได้เห็นเมนูแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะได้เห็น kobbie mainoo สามารถลงเล่นในตำแหน่งต่างๆได้อีก แต่ผมคิดว่าตำแหน่งเนี้ยเหมาะสมกับเขา ส่วนเมนูก็บอกว่าผมน่ะดีใจทุกครั้งเลยที่ได้ลงเล่นให้กับ manchester united ไม่ว่าผู้จัดการทีมจะให้ผมลงเล่นในตำแหน่งไหนก็ตามผมก็พร้อมที่จะลงนะ วันนี้ผมได้เล่นในตำแหน่งที่สูงขึ้นจากเดิม เพราะปกติเขาเล่นเป็น กลางรับถูกไหมคะ แต่ว่าพอได้ขึ้นมาเล่นตำแหน่งเบอร์ 10 ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยเจ้าตัวยังบอกด้วยว่าจริงๆแล้วผมหงุดหงิดมากนะที่พลาดการยิงประตูในครึ่งแรก แต่ผมก็ดีใจมากแหละที่สามารถยิงประตูได้ แต่ถ้ามันยิงได้ 2 ลูกก็คงจะดีกว่านี้ และทุกครั้งที่ยิงประตูให้กับแมนยูเนี่ยมันยอดเยี่ยมเสมอเลย หวังว่าจะมีประตูต่อไปอีก เกมนี้ผมก็เล่นได้แบบอิสระมาก ผมรู้สึกสบายใจมากได้อยู่ในตำแหน่งที่เล่นแบบนี้ได้ ผมสนุกจริงๆ และนักเตะอีกหนึ่งคนที่อยากชื่นชมหน่อยสำหรับอเลฮันโด garnacho นะคะ ท่ามกลางข่าวการย้ายทีมนะคะ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยทัศนคติดูดีขึ้น มีการเล่นเป็นทีมมากขึ้นและแน่นอนค่ะว่าสามารถแอสซิสต์ประตูสวยๆให้กับทาง kobbie mainoo ได้ ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นสถานการณ์ที่ว่าแฟนแมนยูบางคนก็อาจจะมองว่าไม่ขายก็ได้นะสำหรับอเลฮานโด garnacho อ่ะวงเล็บถ้าตัวเลขมันไม่ได้สูงพอ และสำหรับเกมนี้นะคะ amorim เองเนี่ยก็มีการปรับให้ garnacho ได้ยืนชิดเส้นตามที่เขาถนัดด้วย แล้วก็มีจังหวะที่ตอกส้นให้กับบรูโน่ ฟ r นันเดสนะคะ แต่ว่าประตูนั้นไม่ได้ประตูมา แต่มันก็ดูเหมือนแบบว่าการเล่นร่วมกันมันดูดีขึ้น ก็เดี๋ยวรอดูอนาคตของ garnacho และกันมีข่าวทั้งกับนาโปลีแล้วก็เชลซีด้วยนะคะ เกมถัดไปแมนยูจะเจอกับคริสตัลพาเลซจะเป็นการกลับมาเล่นในลีกอีกครั้งหนึ่งต้องดูว่าจะเก็บชัยชนะต่อเนื่องได้หรือเปล่านะคะไบโพล่าเตรียมเล่นงานแฟนแมนยูแน่ๆเลยอ่ะวันนี้เท่านี้นะคะสำหรับโอปอล์ all in กับกระแสต่างประเทศค่ะ